สวัสดีครับ ผมมิวนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้กันถึงความจริงทางจิตวิญญาณที่มันเกิดขึ้นจริงๆในชีวิตของเราครับ สิ่งที่มันตามมาจริงๆจากความกลัวของเรา จากที่เราเข้าใจมาตลอดว่าความกลัวจะเท่ากับการเท่าทันสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้น แต่ความเป็นจริงของชีวิตครับ คือความกลัวนั่นแหละ ที่เป็นเหตุผลที่เรานั้นต้องพบเจอกับสิ่งที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้น มันเป็นแบบนั้นได้อย่างไร เราจะมาเจาะลึกกันครับ สำหรับท่านใดก็ตามครับ ที่ชีวิตกำลังพบปัญหาทางการเงิน แล้วต้องการจะเรียนรู้ที่จะให้ปัญหาต่างๆครับ อยู่ในความดูแลจากจักรวาล อยากปลดปล่อยความกลัวและความกังวลทั้งหมดทางการเงิน ผมจัดทำเป็นหนังสือเสียงออนไลน์ที่มีชื่อว่า Rich Vibration จูนทรัพย์มหาศาลกับความรวยของจักรวาล เป็นหนังสือเสียงครับที่ผมจะรวบรวมเทคนิคและอธิบายอย่างละเอียดเพื่อเข้าใจว่าจะต้องทำอย่างไรและตกผลึกอะไรบ้าง เพื่อให้จิตใจสามารถอยู่แนวเดียวกับจักรวาลและก้าวข้ามทุกปัญหาไปได้ และผมได้จัดทำโปรโมชั่นแห่งคำขอบคุณให้นะครับ ที่จะแถมหนังสือเสียงอีกหนึ่งฉบับที่มีชื่อว่าคัมภีร์จักรวาลประทานความรวย เป็นโปรโมชั่นพิเศษที่จำกัด สิบ ท่านแรกนะครับ ถ้าคุณฟังท่านใดสนใจสามารถสั่งจองได้ที่ ไลน์ แอดที่ผมได้ขึ้นไว้ตามนี้เลยนะครับ ผมเชื่อว่าเราทุกคนครับล้วนมีเหตุการณ์ในใจหลายๆอย่างที่ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น แล้วเราก็ภาวนาว่ามันจะไม่เกิดขึ้น มันไม่ง่ายเลยครับที่เราจะไม่กลัวอะไรเลย มันจึงเป็นเรื่องปกติครับที่เรานั้นจะมีความกลัวเป็นของตัวเอง แต่ความกลัวนั้นมันมีส่วนที่เป็นประโยชน์และเป็นหายนะในเวลาเดียวกันครับ ประโยชน์ของความกลัวคือทำให้เราไม่ประมาทต่ออันตราย เป็นความกลัวที่ปกป้องคุณในบริบทของอันตรายทางกายภาพ ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วยหรืออันตรายต่อชีวิต แต่ความกลัวที่มีต่อบริบทการใช้ชีวิตตรงจุดนี้เนี่ยแหละครับ ที่มันจะให้โทษกับเรา เพราะถ้าความกลัวของคุณมันส่งผลต่อพฤติกรรมหรือการตัดสินใจของคุณ เส้นทางชีวิตของคุณครับ มันจะถูกสร้างขึ้นจากสภาวะนั้นทั้งหมดครับ แต่ในคลิปนี้เราจะไม่ได้มาพูดในประเด็นของกายภาพครับ เราจะมาพูดถึงสิ่งที่มันตอบสนองจริงๆ ผ่านกฎแรงดึงดูดหรือกฎจักรวาล ในกรณีที่ความกลัวนั้นกลายเป็นศูนย์กลางแห่งการดึงดูด ในหลายเหตุการณ์ของชีวิตเราครับ ที่เรากลัวว่ามันจะเกิดขึ้น ถ้าเรารู้สึกเชื่อมั่นว่ามันจะสามารถเกิดขึ้นได้ มันเท่ากับการสร้างสนามแม่เหล็กผ่านความรู้สึก และดึงดูดมันเข้ามาในชีวิตของเราครับ นั่นจึงหมายความว่าถ้าเหตุการณ์ที่คุณกลัวอยู่ในใจ อยู่ๆคุณก็สามารถที่จะไม่กลัวมันได้ มันจะทำให้เหตุการณ์นั้นครับ ไม่สามารถเกิดขึ้นได้แบบแน่นอนครับ นั่นจึงหมายความว่าความกังวลที่เรามี หรือเหตุการณ์ที่เราคาดคิดอยู่ในหัว มันคือตัวหลักสำคัญที่เชื้อเชิญให้เหตุการณ์ที่กังวลไว้นั้น ยิ่งมีโอกาสเกิดให้ปรากฏขึ้นมากยิ่งขึ้นครับ ดังนั้นการดึงตัวเองออกจากชีวิตที่กลัวว่ามันจะเกิดขึ้น วิธีที่ดีที่สุดครับ คือการไม่กังวลว่ามันจะเกิดขึ้น การไม่หมกมุ่นอยู่กับภาพในหัวที่ตัวเองนึกซ้ำไปมา แล้วรอดูว่าเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนี้ มันจะเกิดขึ้นหรือไม่ มันจะเป็นความรู้สึกที่ว่าไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นนะ แต่ลึกๆก็รอดูอยู่ ผมเชื่อว่าเราส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ไปเองจริงๆครับ ผมเองก็เป็นในหลายครั้ง ฉะนั้นเพื่อความเบาใจ ผมเลยอยากให้เข้าใจครับว่า ถ้าเรายอมรับและวางภาพเหตุการณ์ที่ตัวเองกลัวอยู่ลงไปได้ เส้นเรื่องของชีวิตของคุณครับ ก็จะไม่มีเหตุการณ์นั้นๆ อยู่ในเรื่องราวชีวิตของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการคบคนผิด เงินจะหมดไปจากชีวิต หรือความผิดหวังรูปแบบใดในชีวิตด้านไหนก็ตาม มันจะไม่มีเหตุให้เกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะใจของเราครับ คือเหตุอันเดียวของทุกๆเหตุการณ์ในชีวิต ผมจึงสรุปสั้นๆได้ครับว่า ความกลัวและความกังวล เป็นคลื่นความรู้สึกที่เตรียมตัวที่จะพบเจอสิ่งที่ความรู้สึกกลัวนั้นให้ความสนใจหรือให้ความใส่ใจ ซึ่งวิธีที่ดีที่สุดที่เราจะแก้ความกังวลหรือความกลัวนี้ได้ครับ ก็จะไม่ใช่วิธีอะไรที่มันซับซ้อนหรือไม่เคยได้ยินมาก่อน เพราะมันคือการปล่อยวางนั่นเองครับ การปล่อยวางมันมีความหมายอย่างไรที่ทำให้เราทำมันได้ง่ายขึ้น สำหรับผมครับ การปล่อยวางมันมีนิยามที่ชัดเจน สำหรับผมมองว่ามันเป็นทิศทางที่ว่าปล่อยเท่ากับปล่อยสิ่งใดก็ตามที่เรายึดมันไว้ เงื่อนไขอะไรก็ตามที่กำหนดไว้ว่ามันต้องได้เพื่อที่จะมีความสุข ส่วนวางนั้นครับ ก็คือการที่ตระหนักว่าหลังจากปล่อยเงื่อนไขได้แล้ว จงวางใจให้กับกระแสของชีวิต เพื่อที่จะมีใจที่เบาสบาย ถ้าเรามองมันแบบนี้ครับ เราจะเข้าใจมันมากขึ้น ฉะนั้นสมการการใช้ชีวิตที่ดีมากๆ เพื่อการเปิดรับเส้นทางชีวิตที่เรานั้นไม่ต้องเจอกับเหตุการณ์ที่เราไม่อยากจะเจอ รวมถึงการรับทรัพย์ของชีวิตทุกรูปแบบได้อยู่เสมอครับ นั่นคือการมีชีวิตที่จะมีความสุขได้ โดยยินดีจะปล่อยเงื่อนไขทุกอย่างที่คาดหวังไว้ หรือการยินดีที่จะมีความสุขอย่างไร้เงื่อนไข และยอมรับว่ามีพลังของกระแสชีวิตจากจักรวาลที่ดูแลเราทุกคนอยู่ครับ แล้วก็มีอำนาจมากพอที่จะทำให้เราวางใจในสิ่งนี้ได้ ยิ่งเรื่องของความมั่งคั่งหรือการรับทรัพย์ของชีวิต เป็นตัวอย่างที่ดีครับในการฝึกฝน หรือตัวอย่างของการที่เราไม่อนุญาตให้จำนวนเงินที่เราจ่ายหรือได้รับ เป็นตัวกำหนดความรู้สึกให้ขึ้นขึ้นลงลงตามเหตุการณ์ตรงหน้า หรืออย่าให้ความสุขของเราครับ มันไปผูกอยู่กับเงื่อนไขทางการเงิน หรืออย่าให้ความเจ็บปวดไปผูกอยู่กับเหตุการณ์ทางการเงิน ให้ลองปล่อยทุกอย่างดูครับ ยอมรับอย่างที่มันเป็นแล้วอยู่กับใจที่นิ่ง ใจที่เป็นปัจจุบัน ย้ำนะครับว่าใจที่เป็นปัจจุบัน ใจที่อยู่กับลมหายใจลึกๆ ไม่หายใจถี่ๆสั้นๆ จากความกลัวที่ถูกกระทบ และไม่อนุญาตให้จิตใจของเราครับ ไหลไปตามความคาดหวัง หรือเงื่อนไขอะไรใดๆก็ตาม เพื่อที่จะมีความสุข ให้อยู่กับใจที่เบาสบาย ใจที่ไม่จำเป็นต้องได้รับอะไรก็สามารถมีความสุขได้ครับ มันจะเป็นความรู้สึกที่ว่า ก็ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นน่ะ ในทุกครั้งที่เรานึกถึงเงื่อนไขหรือความปรารถนาที่คาดหวังไว้ แล้วจากนั้นครับ เราก็ดูลมหายใจว่าเราผ่อนคลายอยู่ไหม ฝึกทำเพียงเท่านี้ครับ หลายๆอย่างในชีวิตมันจะค่อยๆเข้าร่องเข้ารอย ค่อยๆถูกคลี่คลายแล้วราบรื่นขึ้น หรือถ้าพูดแบบจดจำได้ง่ายก็คือ การนึกถึงไว้ตลอดครับว่า ความรู้สึกผ่อนคลายเป็นความรู้สึกที่คุณนั้นอยากได้มากที่สุด เงื่อนไขทางโลกวัตถุเป็นเพียงแค่ภาพของการยืนยัน แต่มันไม่ใช่อะไรครับที่คุณต้องการไปมากกว่าความรู้สึก เพราะว่าเราอยากจะเห็นสิ่งที่ตัวเองต้องการปรากฏขึ้น ก็เพื่อที่จะรู้สึกอะไรครับ มันจะเป็นความรู้สึกที่ว่า ฮ่า ในที่สุดมันก็เป็นจริง ในที่สุดฉันก็สบายใจสักที ฉะนั้นครับ แทนที่เราจะต้องเหน็ดเหนื่อยทางกายภาพ และใช้เวลามากๆ เพื่อได้ความรู้สึกนี้มา ให้เราเข้าถึงความรู้สึกนี้โดยทันทีครับ และประคองไว้ด้วยการมีความสุขได้อย่างไร้เงื่อนไข มันจะทำให้ชีวิตภายนอกถูกปรับเปลี่ยนได้ในทันทีครับ มันจะเปลี่ยนตัวของคุณให้เป็นความสุขได้ ให้ความสุขนั้นมันเกิดขึ้นได้เองเลยเพียงเพราะการมีอยู่ของตัวคุณ ฉะนั้นทุกครั้งที่ใจจะต้องสั่นกับอะไรก็ตามครับ ขอให้นึกถึงทันทีว่าความไม่ต้องการอะไร และลมหายใจที่ผ่อนคลายนั้น จะช่วยนำคุณเข้าสู่ความรู้สึกสงบและอิ่มเอมใจได้เสมอครับ ให้บอกกับตัวเองไปเลยว่า ฉันไม่ได้อยากได้อะไรในโลกใบนี้ไปมากกว่าความสุขที่ฉันจะมีในตอนนี้ ซึ่งไม่ได้บอกกับตัวเองแบบนี้แล้วหยุดรับผิดชอบชีวิตทางกายภาพไปเลยนะครับ แต่ให้บอกแบบนี้ก็เพื่อที่จิตใจของตัวเองจะมีความสุขได้ โดยไม่ต้องพึ่งสิ่งที่ตาเห็น สิ่งที่กายสัมผัส มีความสุขได้โดยไม่ต้องอ้อนวอนร้องขอการได้มองเห็นความปรารถนานั้นปรากฏขึ้น แล้วนี่แหละครับเป็นความสามารถที่ทรงพลังที่สุดที่คนคนหนึ่งจะสามารถทำได้ อาจจะยังมีคนสงสัยถึงความจริงระหว่างโลกกายภาพกับจิตใจว่า จิตใจจะอยู่เหนือโลกกายภาพได้อย่างไร ใครที่นั่งสมาธิสงบจิตใจตัวเองได้บ่อยๆ จะต้องได้เคยสัมผัสกับช่วงเวลาที่ใจกับกายนั้นเป็นหนึ่งเดียวกันครับ มันจะเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายเบาจนไม่รู้สึกอะไรเลย ผมเคยเข้าสู่ความเบานั้นขนาดที่ว่า ลองเอามือไปจับแก้วน้ำขณะที่ลืมตาอยู่ครับ ระหว่างภาพที่เห็นมือสัมผัสกับแก้วน้ำ ผมกลับไม่รู้สึกอะไรเลยทั้งตัว จนถึงปลายนิ้วและแก้วน้ำ มันเป็นเหมือนภาพที่เราเห็นเฉยๆด้วยตา แล้วเรารับรู้มันได้ ผมจึงอยากบอกครับว่า สภาวะของสมาธิหรือสตินั้น เป็นสิ่งที่อธิบายผ่านคำพูดได้ยาก และทุกคนครับจำเป็นจะต้องลองเข้าถึงด้วยตัวเองให้ได้ และคุณจะเข้าใจว่า จิตใจอยู่เหนือกายภาพได้อย่างไร และสำหรับใครครับที่อาจจะยังถูกสังคมรอบตัวทำให้สับสนทางความคิดหรือความรู้สึก ผมอยากจะบอกครับว่า การเป็นคนมีความสุขได้อย่างไร้เงื่อนไข ไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยครับ อย่ากลัวว่าการเป็นคนมีความคิดเชิงบวกจะถูกต่อว่า อย่าให้สังคมที่พังทลายบอกกับคุณว่า การเป็นคนโลกสวยนั้นเป็นความคิดที่แย่และหลงทาง อย่าให้คำพูดของคนที่เชิดชูความคิดร้ายต่อคนอื่น มากลบความเป็นคนรู้สึกดีๆที่เรามีต่อชีวิตของเราได้ครับ อย่างน้อยๆ ขอให้ลองเต็มที่กับเส้นทางชีวิตที่ใจเบาๆนี้ได้ก่อนนะครับ ถ้าใจเบาแล้วปล่อยวางได้ ลงมือทำหลายๆอย่างสุดความสามารถผ่านใจที่เบา ถ้าทำทั้งหมดแล้วชีวิตกลับพังไม่เป็นท่า ถ้าเป็นแบบนี้จริงครับ ก็ค่อยสามารถพูดได้เต็มๆครับว่ากฎจักรวาลเป็นสิ่งที่ไม่มีจริง แต่ถ้าผลที่ได้มันดีกับตัวคุณจริงๆ มันจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตครับ ที่คุณจะได้รู้สึกถึงความทุกข์ แล้วใช้ชีวิตที่เหลือด้วยความสุขอย่างถาวร ผมจึงขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ที่กำลังเดินอยู่บนเส้นทางนี้ ผมส่งความรักให้อยู่เสมอครับ ขอบคุณนะครับที่ฟังจนจบ ขอบคุณทุกการ support ทุกการกดไลค์ ทุกการกดแชร์ สามารถติชมวิจารณ์ผลงานได้นะครับ ผมจะปรับปรุงให้ดีขึ้นเพื่อทุกคนเลยครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับผม